มาแล้วครับ มาแล้วครับ วันนี้ขอนำเสนอตั๋วจ้วยดีๆ ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมดีแน็กซ์ นวัตกรรมผสานสองสุดยอดศาสตร์ชะลอวัย วิตามินเม็ดฟู่บูมดีแน็กซ์ครับ จ้วยยืดอายุขัย เสริมภูมิคุ้มกัน จ้วยหื้ออาก๋านของโรคตี้เกิดจากความเสื่อมอะหยังต่างๆ ฮะ บ่ว่าจะเป๋นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ๋ ไตเสื่อม ตับแข็ง แล้วก็จ้วยบำรุงระบบประสาทและสมองตวยนะครับ ใผตี้แบบว่าทำงานหนัก พักผ่อนน้อย เจ็บป่วยบ่อย เป๋นหวัดง่าย มีปัญหาริ้วรอยก่อนวัย ต้องตั๋วนี้เลยครับ บูมดีแน็กซ์ครับ บูมดีแน็กซ์ เป๋นวิตามินเม็ดฟู่ กลิ่นมิกซ์เบอร์รี่ หอมอร่อยสดชื่น ดูดซึมได้รวดเร็ว มีประสิทธิภาพสูงที่สุดครับ รับประทานง่าย บ่มีตะกอน บ่มีน้ำตาล พกพาก็สะดวก ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แอคทีฟกับคนยุคใหม่แต๊ๆ เลยครับ บำรุงร่างกาย บรรเทาอาการอ่อนล้า เสริมประสิทธิภาพในการทำงานของสมองและกล้ามเนื้อ เสริมประสิทธิภาพในการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน จ้วยหื้อร่างกายสดชื่น ตื่นตั๋วกระปรี้กระเปร่า เพิ่มพลังงาน ลดเลือนชะลอและป้องกันริ้วรอย ป้องกันและฟื้นฟูโรคบ่ติดต่อ ช่วยชะลอวัย มีชีวิตที่ยาวนานขึ้น ต้องตั๋วนี้ครับ บูมดีแน็กซ์ ถ้าใผสนใจ๋ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ